สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่อง ติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ มื้อนี้ หิวข้าวพี่น้อง ก็เลยจักสิกินกับหยัง บ่ได้ออกไปทางนอก เลยต้มมาม่า ต้มมาม่าใส่ไข่สองหน่วย ค่อยสิอิ่ม ได้ยินข่าวว่าตอนเที่ยงเพิ่นสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น ก็เลยกินมาม่าฮองท้องถ่า ตื่นแล้ว แม่ติ๋มตื่นแล้ว บ่ทันได้อาบน้ำ หิวข้าว ก็เลยสิกินข้าวก่อน เลยสิกินต้มมาม่าก่อน มาเด้อ มากินต้มมาม่านำกัน กินต้มมาม่ากับแม่ติ๋มเด้อนะคะ กิจวัตรประจำวันก็ตื่นขึ้นมาก็ โอ้ย ตื่นเช้าอยู่ บ่ทันได้เที่ยง เพราะว่ามื้อคืนนี่ก็นอนก็เกือบตี 1 ตี 2 พุ้นละ นอนก็ได้ กินต้มมาม่านำแม่ติ๋มเด้อ อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้อง เป็นตาไปเลี้ยงอยู่ กินหยังแล้วก็แล้ว คาบใหม่ก็ค่อยกิน หากินใหม่ อันนี้เป็นห้องแม่ติ๋ม ห้องนี่ล่ะ ห้องอยู่ข้างโดมโรงซ้อมนี่ล่ะ หัวหน้าเพิ่นกะ บอสโจเพิ่นกะดีคัก แม่ติ๋มก็เลยว่า บ่มีห้องมีหยังเด้อ รถก็บ่มีเที่ยวซั่นดอก บอสโจกับซ้อเพิ่นก็เลยหาห้องให้ มาเด้อพี่น้อง มากินต้มมาม่านำแม่ติ๋ม ขอบคุณผู้กดติดตามนำพร้อมเด้อ ผู้กดติดตาม อันนั้นก็เข้าไปค้นหาช่องเด้อพี่น้อง ช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำ โทรศัพท์ก็หัวแต่ได้มื้อวาน หัวแต่เฮ็ดมื้อวานนี่ ก็เลยให้บอสโจเฮ็ดให้ ลงยูทูบ ลงหยังให้ บ่เก่งดอก งูๆ ปลาๆ ถามลูกถามเต้าเอา คือเป็นจางๆ บัดนี้ หาน้ำปลาก่อน ห้องน้ำกะอยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ ซักผ้าก็ซักมือเอา แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ มา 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 มากินนำกัน อร่อยมาก ต้มมาม่าซดฮ้อนๆ กันนะว่าซั่น ฝากลูกฮักไปซื้อมาม่าให้ เอาแต่รสส้ม แม่ติ๋มก็แฮ่งบ่กินรสส้ม บ่ได้กินก็ได้กินคือเก่า ตอนเที่ยงพุ้นล่ะเพิ่นค่อยสิซ้อม ได้สามคลิปละ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่ อยู่ง่ายกินง่าย กินได้ก็ซ้ำอิ่ม อยากกินแซ่บปานใดก็กินได้ซ้ำอิ่มพี่น้อง กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน ปลาอยู่ไสน้อเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าพี่น้องสิ ลางคนก็ถามหาแม่ติ๋มมื้อใดสิมีช่องไป เฮ็ดยูทูบไป เพิ่นก็ถามไถ่มา ถามข่าวถามคราวมาว่ามีช่องนำหมู่ไป โทรศัพท์ก็เข้าบ่ได้ ถูกล็อกข้างใน ได้ซื้อใหม่ ไอโฟน 13 กล้องชัดหลายจนเป็นตาย้านอยู่ หน้าสดๆ แม่ติ๋มกับผู้ให้ๆ จั่งซี้ล่ะ เมื่อคืนนี่ก็แมวล่าก็มีนักร้องรับเชิญ ดารารับเชิญ น้องเบล นิภาดา แล้วก็อภินันท์น้อย หมอลำซิ่งน้อย โอ้ ลำดีตัวละพี่น้อง อภินันท์น้อย บอสโจลาวเอิ้นแต่บักน้อยๆ ลาวเอิ้นคือคักว่ะ อภินันท์น้อยดาวเหนือ สุดยอดว่ะ 19 ปี โอ้ มาลำดีคัก นี่ก็เป็นที่นอนแม่ติ๋ม ที่นอน ห้องก็อยากรกจักหน่อย บ่ทันได้เมี้ยนห้องอยู่พี่น้อง พุ้น นี่ก็มุมเตียผ้า ฮอดแต่มาอยู่ว่าแม่นมาอยู่อัน 2 ปีแล้วพี่น้อง ของก็บักหลาย จักมีหยังแหน่ ขาดแต่ตู้เย็น หม้อหุงข้าวก็มี พุ้น หม้อหุงข้าวมีกระทะไฟฟ้า พุ้น กระทะไฟฟ้า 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 กระติกน้ำร้อน ขาดแต่ตู้เย็นอย่างเดียว มีแต่ตู้เย็นมือถือ ตู้เย็นมือถือ กระติกน้ำ กินไปเพราะมันอั่งท้องอั่งไส้ เพราะท้องบ่ว่าง คันหิวมามันทรมาน มันแสบ โอเคนะคะ เจอกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะคะ บาย